ดีสบายดีท่านผู้ชมอีกคลิปหนึ่งเนาะ วันนี้มาพบกันอีกเดือนหนึ่งมาเบิ่งการตำแจ่วน้ำกันเด้อพี่น้องอันนี้มักเผ็ดเด้อที่จีไว้เนาะมักเผ็ดดิบ สิตำแจ่วกบเด้อท่านผู้ชม วันนี้มาตำแจ่วกบให้ท่านผู้ชมเบิ่งต่อมาแม่นผักบัวเนาะ อันนี้แม่นหัวผักบัวแห้งหรือว่าผักบัวแดงที่เราปิ้งไว้แล้วเนาะ มักเผ็ดก็ปิ้งไว้แล้ว ใส่ลงไปต่อมาแม่นผักเทียมเด้อนี่ แล้วก็มาแกะกาบเนาะที่เราปิ้งทุกอย่างมันจะหอมเนาะ รสชาติของแจ่วกบเฮามื้อนี้จะหอมผักบัวผักเทียมมักเผ็ดดิบ ใส่เผ็ดแห้งก็ได้เด้อผู้ใดมักเนาะ ตามใจเลย หลังจากที่พวกเราแกะผักบัวผักเทียมแล้วเรามาตำเนาะผสม ตอนนี้เรามาตำผักบัวผักเทียมผักเผ็ดให้แหลกดีเนาะเราจะค่อยมาใจซีนกบใส่ลงไป ตำเครื่องให้แหลกดีเนาะ หลังจากที่พวกเขาตำมักเผ็ด ตำมะนาวหัวผักบัวผักเทียมแล้วเรามาใจกบลงเนาะท่านผู้ชมเอาแต่ซีนเด้อ ซีนกับหนังนี่เอาได้เลยเนาะนี่ ลงไปเนาะแต่ว่ากระดูกเอาทิ่มเนาะเพราะว่ามันจะกินยากคันถ้าว่าคนมากนี่กระดูกอ่อนใส่ได้แต่ว่าเขาบ่มักเนาะ เขามักแบบนี้แต่ซีนเลยจังสินะ กบนี่ก็มันมัน หอมหอมเนาะเป็นต้นแม่นขามันนี่เป็นจะแซ่บหลายเด้อขากบ เนาะ เอามาใจซีนมันลงไป กระดูกเอาทิ่ม เนาะ นี่ขาใหญ่ๆ นี่ นี่ประมาณนี้เนาะ อันนี้มันซีนกบที่เขาจะตำ มื้อนี้บ่ได้เห็นหลายเนาะปิ้งสองโต นี่อันนี้มันโตที่สอง นี่โอ้ยซีน เป็นแต่แซ่บหลายเด้อท่านผู้ชม มีผู้ใดได้กินหรือยังเนาะแจ่วกบละย่านี่คันบ่ทันได้กินลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อ ผู้มักใส่ขิงอ่อนก็ได้เด้อแจ่วกบ หรือมีใบขิงอ่อนก็ใส่ได้คือกันแต่อันนี้บ่มีเนาะเลยใส่แต่ผักบัวแล้วก็ผักเทียมลงไป ก็หอมคือกัน เราจะเอาให้หมดเนาะหนังมันบางคนบ่มักหนังก็บ่ใส่แต่ว่ามันจะได้น้อยเนาะอันนี้เรากินได้เบิดบ่กินแต่กระดูก หลังจากที่พวกเราใจซีนกบแล้วเรามาตำต่อนะท่านผู้ชมตำต่อไปซั่น ตำใส่กับมะเขือ หรือว่าผักบัวผักเทียมที่เราตำไว้แล้วเนาะเข้ากันดี ตอนนี้ผู้ใดกินแป้งนัวใส่แป้งนัวไปได้เลยเด้อแต่ว่าอันนี้บ่กินนะตอนปิ้งกบก็เลย อันนะเอือบกับอ่า อันนานาผงซุปเห็ดหอมไปเรียบร้อยมันมีความนัวแล้วเนาะก็เลยบ่ได้เติมหยัง เกลือก็ใส่ไปแล้วนะ มีเกลือมีผงซุปเห็ดหอมแต่สำหรับคนกินแป้งนัวแม่นให้ใส่เกลือกับแป้งนัวเด้อ ตอนนี้โอ้ยอยากได้ข้าวเหนียวมาบ่อยเด้คือสิแซ่บ ตอนนี้เขาก็ตำโอ้ยมุนได้ที่แล้วท่านผู้ชม หอมอีกเด้อเป็นแต่แซ่บอีก ต่อมา เราจะมา ตักออกเนาะ หอมเป็นตาแซ่บเนาะบ่แม่นอีหยัง นี่ แจ่วกบของพวกเราสองโตได้ประมาณนี้ บ่ได้ปิ้งหลายเนาะปิ้งสองตัวก็ได้ประมาณนี้ เราจะมาตักใส่ถ้วยนี่ เนาะ นี่ นี่เนาะมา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 ชิมข้าวเหนียวน้ำกันท่านผู้ชม เนาะ แจ่วกบที่กินกับข้าวเหนียวนี่แซ่บหลายเด้อสิบอกให้ข้าวเหนียวนี่ก็แม่นข้าวเหนียวที่ว่าเป็นข้าวใหม่เนาะ อืม อืมรสชาตินี่จะบอกคุณยายเลยเด้อ ข้าวกับข้าวใหม่อ่อนๆหอมๆปิ้งกบกับแซ่บๆ อืม แซ่บอีหลีแซ่บอีหลี นี่ก็แม่น คลิป แจ่วกบของพวกเราเนาะ ก็ได้สำเร็จเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยเนาะแซ่บหลายเด้อท่านผู้ชม ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อคนที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็พากันไปปิ้งกบตำแจ่วกินได้เด้อแซ่บหลายแซ่บหลายเนาะพบกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบใจหลายๆเด้อ